بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ พี่น้องครับเรายังคงอยู่กันในเรื่องราวของชีวิตหลังความตาย เกี่ยวข้องกับเรื่องของ โทษทัน ของคนที่ทำผิดบางประการ ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา จะได้ลงโทษในหลุมฝังศพ หรือที่เราเรียกว่าอาซาบุลกับร อาซาบหรือการลงโทษในหลุมฝังศพ หรือที่เราเรียกว่าอาลัมบารซัก โทษทันเบื้องต้นในอาลัมบารซัก พูดกับพี่น้องมาแล้วหลายเรื่องทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นการนินทาลับหลัง การที่ผู้ชายทำซินาผู้หญิงที่ทำซินา การที่คนคนหนึ่งปล่อยปละละเลยไม่สนใจเรื่องละหมาด การที่คนคนหนึ่ง ละหมาดในสภาพที่เนื้อตัวไม่สะอาดสะเพร่าบกพร่อง การที่คนคนหนึ่งเห็นคนที่ถูกอาธรรม แล้วเราก็ไม่ช่วยเหลือทั้งๆที่มีความสามารถช่วยเหลือได้ ทั้งหมดนี้มีโทษทัน นะครับ จากหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้อธิบายเอาไว้ทั้งนั้นเลย ท่านพี่น้องครับ เรามาดูกันต่อ อย่าลืมนะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกถึง โทษทัน ต่างๆ เกี่ยวข้องกับความผิดต่างๆ เกี่ยวข้องกับความผิดต่างๆเนี่ยหลายประเด็นทีเดียว อ้าวดูประเด็นต่อมานะสภาพของคนที่โกงกินทรัพย์สินเด็กกำพร้าโอ้โหเรื่องนี้ต้องคุยกันยาวนิดหนึ่ง คนที่โกงกินทรัพย์สินเด็กกำพร้าเนี่ย โทษทันเบื้องต้นในอาลัมบัรซัคคนเหล่านี้จะโดนอะไร เอามาฟังนะครับ หะดีษบันทึกโดยท่านอิหม่ามบัยฮะกี รายงานจากท่านอบูซะอีดอัลคุดรีรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ในช่วงหนึ่งหรือในส่วนหนึ่งของหะดีษ ท่านนบีบอกว่าซุมมะมาฎอยตุฮุนัยอะตัน ฟะอิซาอะนะบิอักวามินมาชาริฟุฮุมกะมาชาริฟิลอิบิล ฟะตุฟตะฮอัฟวาฮุฮุมวะยุลกอมูนะอัลอันญัมร ซุมมะยัครุจุมินอาซาฟิลิฮิม ฟยดิจญูนะ กุลตุซุบฮานัลลอฮ์ยาจิบรีลมันฮาอุลาอิ กาลาอัลลซีนยะกุลูนะอัมวาลัลยะตามาซุลมัน ท่านนบีบอกว่าในขณะที่ฉันขึ้นอิสรอมิอรอจไป ฉันก็ผ่านมาสักครู่หนึ่งฉันก็ผ่านมาที่คนกลุ่มหนึ่ง ริมฝีปากเนี่ยห้อยออกมาห้อยเหมือนกับริมฝีปากของอูฐ อูฐนี่ปากมันห้อยนะครับเวลามันเดินยิ่งเหนื่อยปากห้อยออกมา ปากเนี่ยห้อยเหมือนกับปากของอูฐ เขาก็ถูกดึงปากออก แล้วก็ถูกคีบถ่านร้อนๆแดงๆเนี่ยยัดเข้าปาก เอาถ่านแดงๆยัดเข้าปากก้อนแล้วก้อนเล่าก้อนแล้วก้อนเล่าเอาถ่านแดงๆเนี่ยยัดเข้าไปในปาก ซุมมายัครุจูมินอาซาฟิดิฮิม หลังจากนั้น ถ่านแดงๆนั้นก็เข้าไปสู่ภายในอย่างรวดเร็ว แล้วก็ ออกมาทางก้น ออกมาทางก้นพี่น้องถ่านเนี่ยเข้าไปแล้วก็ไม่นานก็ออกทางก้น ออกทางก้นนี่ยังแดงๆอยู่เลยนะพี่น้อง อัลลอฮ์อินนาลิลลาฮ์วะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนพี่น้อง ช่างเป็นเรื่องของความทนทุกข์ทรมานอย่างยิ่ง เพราะว่า คนที่โกงกินทรัพย์สินเด็กกำพร้าพี่น้องครับ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสไว้อย่างชัดเจนนะครับว่าอินนามายะกูลูนะฟีบุตูนิฮิมนารอแท้จริงเขาเหล่านั้น ได้กินไฟนรกเข้าไปสู่ในท้องของพวกเขาแล้ว อันนี้คือโทษทันเบื้องต้น พี่น้อง ถ้าไปเห็นในอาลัมบารซักก็พี่น้องคงจะอาจจะไม่ได้เห็นนะนะแต่ท่านนบีนะไปเห็นมาแล้ว ปากห้อยอยู่อย่างนี้นะดึงปากออกมาแล้วก็จับ นะครับเอาหาที่คีบคีบเอาถ่านร้อนๆยัดเข้าปากยัดเข้าปาก ถ่านร้อนๆที่ยัดเข้าปากปั๊บมันไหลนี่มันออกตรงไหนพี่น้องออกตรงก้น วัลอายาตุบิลลาห์ เราขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้พ้นจากสภาพตรงนี้ด้วย ฟะกุลตุซุบฮานัลลอฮ์ยาจิบรีลมันฮาอุลาอิ ท่านนบีก็บอกว่าฉันกล่าวกับท่านจิบรีลว่า มหาบริสุทธิ์ควรแด่อัลลอฮ์นี่มันอะไรกันเนี่ย ก็ล่ะท่านจิบรีลก็กล่าวตอบว่า อัลลซีนยะกุลูนะอัมวาลัลยะตามาซุลมัน บนคนเหล่านี้คือบรรดาผู้ซึ่งโกงกินทรัพย์สินเด็กกำพร้าในลักษณะที่อธรรม ในลักษณะที่อธรรม เป็นหะดีษที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามบัยฮะกี ท่านพี่น้องครับ นี่คือโทษทันเบื้องต้นสำหรับบุคคลที่โกงกินทรัพย์สินเด็กกำพร้า ดังนั้นผมก็ขอเตือนตัวผมเอง คณะกรรมการของ เอ่อมูลนิธิที่รับผิดชอบเกี่ยวกับเรื่องของเด็กกำพร้า จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องบริหารทรัพย์สินเด็กกำพร้านั้นให้อยู่ในทางที่เที่ยงตรงที่สุด อยู่ในกรอบของความถูกต้องให้มากที่สุดมิฉะนั้นโทษทันตรงนี้ อาจจะลามปามมาถึงเราด้วยก็ได้ และ บุคคลที่มีเด็กกำพร้าอยู่ในบ้าน เด็กกำพร้าตัวเล็กๆเนี่ยอายุสองขวบสามขวบ ทรัพย์สินเขามีอยู่ประมาณ สี่แสน ห้าแสน บาท ถ้าจะยักยอกไปเนี่ยเด็กไม่สามารถที่จะไปขึ้นโรงขึ้นศาล ไม่สามารถที่จะเรียกเรียกร้องทักท้วงสิทธิต่างๆได้ เพราะนั้นคนที่ทำกับเด็กกำพร้าด้วยการโกงกินทรัพย์สินเด็กกำพร้าเนี่ยก็คือบุคคลที่ ทำคนที่ไม่มีทางสู้ เขาเรียกว่าอาธรรมกลั่นแกล้งยักยอกคนที่ไม่มีทางสู้ไม่รู้อิโนอิเนอะไรเลย ตรงนี้แหละอัลลอฮ์ อัลลอฮ์เอาโทษหนักเหลือเกินสำหรับบุคคลที่โกงกินทรัพย์สินเด็กกำพร้า อัลลอฮฺอักบัร อ่ะมาดูอีกเรื่องหนึ่งพี่น้อง เรื่องนั้นก็คือสภาพของคนที่เป็นมุสลิมะ ไม่ยอมให้นมลูก <laughs> ฟังให้ดีนะ ไม่ยอมให้นมลูกทั้งๆที่มีความสามารถที่จะให้นมลูกได้ มีอยู่ยุคหนึ่งเดี๋ยวนี้คงจะมีน้อยแล้วนะ ยุคหนึ่งเขาบอกว่า แม่นมเนี่ยแม่ที่เอานมให้จากเต้าให้ลูกกินเนี่ย หลังจากที่ผ่านไปหกเดือนหรือห้าเดือนแล้วเนี่ยนมไม่มีประโยชน์อีกแล้ว เขาก็บอกกันอย่างนั้น แต่พอตอนหลังเนี่ยวงการแพทย์เริ่มเจริญขึ้นเจริญขึ้น มีการตรวจสอบมีการวินิจฉัยกันออกมาอีกแล้วนะครับ แม่นั้นถึงแม้ว่าจะมีน้ำนมให้แก่ลูกกินถึงสองปี สองปีนะ ทุกวันน้ำนมของแม่ยังมีคุณค่าที่เยี่ยมยอดที่สุดสำหรับลูกน้อย นี่คือ คำวินิจฉัยของวงการแพทย์ออกมาใหม่แล้ว ทีนี้คนที่ไม่ยอมให้นมลูกหมายถึงหมายถึงใครพี่น้อง หมายถึงบุคคลที่ มีความสามารถให้นมลูกแต่ก็กลัว กลัวหน้าอกจะยานกลัวหน้าอกจะห้อยกลัวสรีระกลัวเชฟเสีย นะทั้งๆที่มีความสามารถให้นมต่อบุตรได้ก็ไม่เอาไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมไม่ให้ ขี้เกียจขี้เกียจ พอปล่อยไปสักพักหนึ่งนมมันก็แห้ง มันก็ไม่ไหลออกมาแล้ว พอนมแม่นี่แปลกนะถ้าลูกดูดดื่มอยู่ทุกวันทุกวันทุกวันนมนี่จะไหลออกมาปกติ มันจะมีเครื่องกันเครื่องกรองของมันเนี่ยผลิตน้ำนมออกมาตามปกติถ้าหากว่ามันยังถูก ดูดดื่มไปใช้ถูกดูดดื่มให้แก่ลูกน้อย แต่ถ้าหากว่าไม่ไม่ดูดดื่มอีกแล้วก็จบ นะครับมันปิดล็อกโดยอัตโนมัติของมัน ทีนี้ถ้าหากว่ามีความสามารถที่จะให้นมบุตรแล้ว ไม่ยอมให้ดูนะโทษทันอยู่ในหลุมฝังศพเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง เป็นหะดีษที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามตอบรอนี นะครับรายงานจากท่านอบูอุมามะอัลบาฮิลี ท่านตอบรอนีนะครับได้บอกว่า ริจาลูฮูริจาลุศอฮีฮ์ คนที่อยู่ในสายรายงานนี้เป็นสายรายงานที่ถูกต้อง ท่านนบีบอกว่าซุมมันตอลักนา ฟะอิดานะฮนุบินิซาอินมุอัลลกาตินบิอารากีบิฮินนะ มุซาวบะตุรุอูซิฮินนะ ตันฮะชูซะดยาฮุนนะอัลฮัยยาต กุลตุมันมาฮาอุลาอิ กอละฮาอุลาอิลลซีนยัมนะอูนะเอาลาดะฮุมมินอัลบานิฮินนะโอ้พี่น้อง ท่านนบีบอกว่าจากนั้นไม่นานเราก็เดินผ่านมา และพวกเราหมายถึงญิบรีลกับท่านมีกาอีลเดินผ่านมาที่กลุ่มของผู้หญิงกลุ่มหนึ่ง ถูกจับเนี่ย ถูกตะขอเนี่ยเกี่ยวที่บริเวณท้ายทอยเนี่ยเกี่ยวแล้วก็แขวน เกี่ยวแล้วก็แขวน พอเกี่ยวแล้วเนี่ยศีรษะตรงนี้ถูกตรึงเอาไว้ ถูกตรึงเอาไว้ มีงูจำนวนมากพี่น้อง มากัดที่น้ำนมกัดที่เต้านมของเขางูจำนวนมาก ถูกแขวนด้วยท้ายทอยแขวนที่เนี่ยที่เส้นเอ็นทั้งสองเนี่ย จับแล้วก็แขวนแล้วก็หัวศีรษะก็ถูกตรึงหันไปไหนมาไหนไม่ได้ที่เต้านมของเขาทั้งสองเนี่ยมีงูงูจำนวนมากเลยมา ฉกกัดที่เต้านมของเขา ท่านนบีเห็นแล้วท่านนบีก็ตกใจฟอกฟอกก็ล่ะ ท่านนบีก็กล่าวว่า โอ้ญิบรีลเอ๋ยนี่มันอะไรกันเนี่ยคนเขานี้ทำความผิดอะไรกัน ญิบรีลก็บอกว่าฮาอุลาอิลลซีนยัมนะอูนะเอาลาดะฮุนนะมินอัลบานิฮินนะ เหล่านี้คือบรรดาผู้ซึ่ง เหล่านี้คือบรรดาผู้ซึ่ง ห้ามปรามลูกของตัวเองไม่ให้กินน้ำนมของตัวเองทั้งๆที่มีความสามารถ ถ้าไม่มีความสามารถไม่มีปัญหาพี่น้อง เอาร่างกายอาจจะไม่แข็งแรงอาจจะเป็นโรคหรืออาจจะป่วยไม่สบายอันนี้ไม่มีปัญหา แต่ถ้าร่างกายแข็งแรงมีความสามารถที่จะให้น้ำนมกับบุตรได้และไม่ยอมให้ วัลอายาดุบิลลาห์ เราขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮ์ ให้พ้นจากสิ่งต่างๆเหล่านี้ด้วยเถิดพี่น้อง ถ้ามีความสามารถให้นมต่อบุตรแล้วไม่ยอมที่จะ ทำตามคำสั่งของอัลลอฮ์ อันนี้คือโทษเบื้องต้นสำหรับบุคคลที่ เป็นแม่นมแล้วก็ไม่ยอมให้นมบุตรทั้งๆที่มีความสามารถนะครับ ประการต่อมา สภาพของคนที่แอบละศีลอด ในขณะที่ยังไม่ถึงเวลา เขาเรียกว่าถือศีลอดบังหน้าหรือถือศีลอดเพื่อที่จะให้คนอื่นรู้ว่าตนเองถือศีลอด แล้วก็แอบไปกินแอบไปละศีลอด โดยยังไม่ถึงเวลา ไม่ได้คิดเลยว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยมองดูพระองค์เฝ้ามองเราในการที่เรากำลังถือศีลอด คนบางคนเนี่ยดีนะขณะถือศีลอดเนี่ย บางคนไม่กล้ากลืนน้ำลายเนี่ยเพราะเกรงว่าอาจจะมีเศษอาหารหรืออาจจะมีน้ำที่ตอนบ้วนปากเนี่ยมันติดเข้าไปในน้ำลายแล้วมันก็ถูกกลืนเข้าไปในกระเพาะ เกรงว่าการถือศีลอดเนี่ยจะเสีย แต่ขอเรียนให้ทราบว่าการถือศีลอดนั้นสามารถกลืนน้ำลายได้ไม่มีปัญหา ทีนี้ คนที่ถือศีลอดแล้ว หันซ้ายหันขวาแอบเข้าครัว หันหน้าหันหลังแอบเข้าครัวแล้วก็ไปกินคนเหล่านี้เป็นอย่างไรถือว่ามีความผิดนะ ถือว่าโกหกหลอกลวงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีความผิด ท่านนบีบอกว่าซุมมันตอลักนาฟะอิดานะฮนูบิริจาลินวะนิซาอินมุอัลละกาตบิอารากีบิฮินนะ พวกเราก็เดินผ่านไป นะครับไปยังกลุ่มของผู้ชายจำนวนมาก กลุ่มของผู้หญิงจำนวนมาก ถูกจับท้ายทอยนี่นะครับ ดึงขึ้น นะครับ แล้วศีรษะของเขาก็ถูกตรึงหันไปไหนมาไหนไม่ได้ ยัลฮัสนะมินมาอินกอลีอินกอลีลิน แล้วก็เอาลิ้นเนี่ยนะค่อยๆเลียน้ำทีละน้อยทีละน้อยทีละน้อย แล้วก็น้ำเนี่ยนะเป็นน้ำที่ร้อนมาก เอาลิ้นเนี่ยเลียน้ำที่ร้อนระอุ เลียไปก็คงจะลิ้นปากเปิดคงพองไปหมดแหละ กุนตุมาฮาอุลาอิฉันก็กล่าวว่าคนเหล่านี้เนี่ยเป็นใครกัน ก็ล่ะ ท่านญิบรีนก็กล่าวว่าฮาอุลาอิลลซีนยะซูมูนวะยุฟติรูนะ วะยุฟติรูนะกับละตะฮิลละตะซอมิฮิม ท่านนบีได้รับคำตอบจากท่านญิบรีนว่าคนเหล่านี้นะ เป็นบุคคลที่ถือศีลอด แล้วหลังจากนั้นแอบไปกินอาหาร นึกว่าอัลลอฮ์ไม่รู้นะคนเหล่านี้เขาเรียกว่าคนหลอกลวงอัลลอฮ์ ในใจบอกกับผู้คนปากบอกกับผู้คนว่าฉันบวชนะฉันบวชนะ แต่ว่าตนเองกลับไม่ได้ถือศีลอดอย่างแท้จริงหันซ้ายหันขวาเข้าครัว หันหน้าหันหลังเข้าครัว คนเหล่านี้เป็นบุคคลที่อัลลอฮ์โกรธกริ้วและอัลลอฮ์ก็มีโทษทันในหลุมบังฝังศพนะครับเบื้องต้น นี่คือสิ่งที่ผู้ศรัทธาทั้งหลายควรอย่างยิ่งที่จะต้อง ออกห่างนะครับซึ่งเราอยู่ในเดือนรอมฎอนเนี่ยยังไงก็ตามแต่ อัลลอฮ์ เฝ้ามองการกระทำของเราอยู่ อัลลอฮ์เฝ้าดูการกระทำของเราอยู่นะครับ พี่น้องอีกสักเรื่องหนึ่ง สภาพของคนที่โกงที่ดินอ่าพี่น้อง แม้เรื่องนี้เนี่ยพี่น้องที่โกงมรดก นะครับ คณะกรรมการสุเหร่าที่โกงที่วะกัฟ โกงที่ดินเนี่ยบาปหนักนะ บาปหนักมากมีโทษทันในหลุมฝังศพด้วย ดูนะ หะดีษบันทึกโดยท่านอิหม่ามอะห์มัด อันยะลาอิบนุมุรเราะห์ กอละ สมิอตุรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยะกูล อัยยุมารจุลินซอละมะชิบรันมินัลอัรฎ์ ท่านยะลาอิบนุมุรเราะห์ได้กล่าวว่าฉันได้ยินท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวอย่างนี้นะ บุคคลใดก็ตามแต่ที่ไปอาธรรมไปคดโกงที่ดินมาคืบหนึ่ง เอาสมมติว่าที่ดินน่ะคืบหนึ่งไปโกงเข้ามา ยาวไปหนึ่งร้อยเมตรไปเลื่อนเสาหินไปคดโกงเข้ามาคืบเดียวนะคืบเดียว กัลละฟะฮุลลอฮุอัซซะวะญัลละอัยยะฮฟิรฮูฮัตตายะบลุกะอาคิรซะบะ อารอดีน อารดีน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะบังคับ หมายถึงทำให้เขาเนี่ย รับผิดชอบในการที่จะขุดดินบริเวณนั้นเนี่ยไปจนกระทั่งถึงชั้นสุดท้ายในชั้นที่เจ็ด อัลลอฮ์พี่น้องแผ่นดินลงไปเจ็ดชั้นเราไม่รู้เลยว่า มันจะ มันจะลึกขนาดไหนนะ ซุมมายุตอวิกุฮูอิลายามิลกิยามะห์ หลังจากนั้นในวันกิยามะห์เนี่ยอัลลอฮ์ก็จะให้เอาดินตรงนั้นนี่แหละ มอบหมายให้ขุดให้ขุดให้ขุดไม่ให้พักผ่อนเลย อัลลอฮ์ก็จะทำให้เขาเหล่านั้นเนี่ยเอาดินมาอยู่ที่นี่พี่น้อง อยู่เตาวิโกฮูดึงดินที่มาอยู่ที่ต้นคอเนี่ยอยู่ที่บ่าอยู่ที่ต้นคอเนี่ย พี่น้องก็คงจะแบนตะและแต่แต่อย่างนั้นแหละ ถ้าโกงเขามางานหนึ่งร้อยตารางวาโอ้โหพี่น้องมันจะขนาดไหน ขุดเรื่อยไปขุดเรื่อยไปแล้วก็เอาดินมาตั้งไว้ที่ท้ายทอยเอาดินมาตั้งไว้ที่ท้ายทอย เราเนี่ยมโนภาพไม่ออกว่ามาตั้งยังไงอะตั้งที่ท้ายทอย งงเหมือนกันพี่น้องเอามาตั้งที่ท้ายทอย เสร็จเรียบร้อยแล้ว ฮัตตายุกดอบัยนันนาสจนกว่า การชำระความในทุ่งมะฮชัร จะเสร็จสิ้น นี่คือโทษทันเบื้องต้นของคนที่โกงที่ดิน คนที่ย้ายหลักหิน บางทีย้ายไปคืบเดียวย้ายไปศอกเดียวโอ้โหยาวไปประมาณสักห้าร้อยเมตรโอ้ เอาที่เขาไปบานเลยอย่างเนี้ย เป็นสิ่งหนึ่งที่ พี่น้องจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเตาบ้าตัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากๆสำหรับบุคคลที่เป็นพี่น้องกันนะพี่น้อง เป็นลูกพี่ลูกน้องกันเป็นพี่น้องกันเป็นพี่น้องคานตามกันมา เรื่องมรดกแบ่งให้ชัดเจนอย่ามีการคดโกงใดๆทั้งสิ้น นี่คือสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นห่วง พี่น้อง ก่อนจะจากกันในวันนี้ดูอีกสักเรื่องหนึ่ง สภาพของคนที่เสพยาเสพติด แล้วก็สภาพของคนที่เสพสิ่งมึนเมา คนติดยาขี้เหล้าเมายา คนเสพยาม้ายาอียาบ้า ทั้งหมด ถูกลงโทษในหลุมฝังศพด้วยเขาเรียกว่าอาซาบุลกับร คนที่จะถูกลงโทษในหลุมฝังศพ ในหะดีษระบุอย่างนี้นะครับ ท่านอบูมูซาอัลอาชะรีรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ได้รายงานว่าอานินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า ซะลาซะตุน ลายะดุคุลูนัลญันนะห์ มีบุคคลอยู่สามประเภท สามประเภทนะ อัลลอฮ์ไม่ให้เข้าสวรรค์ สามประเภทนี้เนี่ยอัลลอฮ์ไม่ให้เข้าสวรรค์มีใครบ้างพี่น้อง มุดมินุลคัมร คนที่เสพสูบยาเสพติด สิ่งมึนเมา ทั้งกินทั้งฉีดเข้าเส้นทั้งเสพทั้งดมไอระเหยสิ่งต่างๆเหล่านั้นอัลลอฮ์ไม่ให้เข้าสวรรค์ วะกอติอุรเราะฮิม คนที่จะไม่ได้เข้าสวรรค์อีกคนหนึ่งก็คือคนที่ตัดขาดกับเครือญาติ วะมุซัดดิกุนบิสซิฮร และบุคคลที่เชื่อถือ เชื่อถือ ไสยศาสตร์ เวทมนต์คาถามนต์ดำไสยศาสตร์คนที่ไปเลื่อมใสเข้าไปเกลือกกลั้วเข้าไปรักษาโรคด้วยไสยศาสตร์คนทั้งสามคนนี้ไม่ได้เข้าสวรรค์ เน้นที่คนที่ติดยาเสพติดพี่น้อง ดูท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวอย่างไร ว่ามันมาตามุดมินันลิลคัมริและผู้ใดก็ตามแต่ที่ตาย ในสภาพที่เสพสิ่งมึนเมากินเหล้าเมายาเสพยาเสพติดยาบ้ายาบ้า ยามายาอีอะไรต่างๆทั้งหมดเสพ พอเสพไปแล้วปั๊บวันกิยามะห์เป็นยังไงไม่ใช่วันกิยามะห์นะตายในสภาพที่เสพยาเสพติด สกอฮุลลอฮุอัซซะวะญัลละมินนะฮริลกูตะฮ์ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้เขาได้กิน กินน้ำที่มาจากแม่น้ำกูตอ เอ๊ะแม่น้ำกูตอมันอยู่ตรงไหนกันล่ะ อยู่ในอัลลัมบัรซักนั่นแหละพี่น้องแม่น้ำกูตอ เราไม่รู้ว่ามันจะใหญ่โต นะครับยาวขนาดไหนเราไม่รู้ แม่น้ำกูตอนี้เนี่ยท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถูกถามว่ายารอซูลุลลอฮ์วะมานะฮรุลกูตอ โอ้ท่านรอซูลุลลอฮ์ แล้วไอ้น้ำ แม่น้ำกูตอเนี่ยมันคืออะไรมันแปลว่าอะไร ก็ล่ะ ท่านนบีมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็กล่าวว่านะฮรุน ยัจรีมินฟุรูจิลมูมิซาตยุซีอะฮลันนารีฮุฟุรูจิฮิม เป็นเป็นแม่น้ำสายหนึ่ง ที่มันเป็นของเหลวที่ออกมาจากอวัยวะเพศของผู้หญิงโสเภณี น้ำเหลวๆของเหลวนะครับอันเหม็นคลุ้ง ออกมาจาก อวัยวะเพศของบรรดาโสเภณี ซึ่งกลิ่นมันเนี่ยนะครับให้อันตรายให้ความทนทุกข์ทรมานต่อบุคคลที่อยู่ในบริเวณนั้นอย่างมากมายทีเดียว พี่น้องครับ หลายประการเลยวันนี้เรารู้ไป มีอะไรบ้าง เกี่ยวกับเรื่องของคนที่โกงกินทรัพย์สินเด็กกำพร้าหยุดได้แล้วพี่น้อง เกี่ยวกับคนที่ไม่ยอมให้นมลูกหยุดได้แล้ว นะเต่าบ้าตัวซ่ายาเป็นหญิงโมเดิร์นไปไหนมาไหนต้องหน้าอกต้องไม่ยานอะไรทำนองเนี่ยนะครับอย่าคิดอย่างนั้นเด็ดขาด สิทธิของเธอที่จะต้องให้นมกับบุตรเป็นยังไงต้องทำให้ครบสมบูรณ์ สภาพของคนที่แอบไปละศีลอดในขณะที่ยังไม่ถึงเวลาสภาพของคนที่โกงที่ดิน เป็นยังไงอัลลอฮ์ให้ขุดดินลงไปเจ็ดชั้นอัลลอฮ์พี่น้อง แค่ขุดหลุมฝังมายัดนี่กันโอ้โหตั้งสี่ห้าคนเนี่ยเหนื่อยกัน ลงไปนิดเดียว ลงไปไม่ถึงสองเมตรทันที ลงไปประมาณสองเมตรอัลลอฮ์ แล้วก็คนที่อะไร คนที่เสพยาเสพติดพี่น้องครับ ทั้งหมดนี้ ขอแสดงความเป็นห่วงเป็นใยพี่น้อง จังหวัดภาคใต้นิดหนึ่งนะ ที่ ที่ท่านเนี่ยมีลูกมีหลานแล้วก็ อยู่ในสังคมที่มัน มีแต่ยาเสพติด ท่านต้องพยายามอย่างยิ่งที่จะตกปกป้องดูแลลูกหลานของเรา ให้พ้นจาก อำนาจของยาเสพติด ให้พ้นจากพิษภัยของยาเสพติดให้ได้ ถ้าหากว่ายังไม่รักษา ถ้าหากว่ายังไม่ อะไรล่ะเอาใจใส่ ไม่แน่เหมือนกันนะพี่น้อง ลูกของเราอาจจะโดนโดนลงโทษในหลุมฝังศพแบบนี้ก็ได้ตามที่ผมได้อ่านไปในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องครับเราเป็นห่วงกันนะ อย่าทอดทิ้งกัน อย่าปล่อยให้ลูกอยู่กับสังคม อย่าปล่อยให้ลูกอยู่กับเพื่อนๆจนกระทั่งเขา เอาตัวเองไปถลำอยู่กับเพื่อน จนกระทั่งคนเหล่านั้นต้องเสพยาเสพติด ลูกนะถ้าหากว่าติดบุหรี่นะนะพี่น้องบุหรี่เนี่ยผมบอกอยู่เป็น หลายสิบครั้งแล้วบุหรี่นั่นเป็นสิ่งที่ฮารามในหลักการของอิสลามฮาราม ดังนั้นการสูบบุหรี่ จึงเป็นสิ่งที่ผู้ศรัทธาทั้งหลายจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องออกห่าง บุหรี่นี่ก็เช่นเดียวกันเป็นยาเสพติดชนิดหนึ่ง เด็กนะลูกนะพี่น้องผมบอกไว้ให้ ถ้าเริ่มสูบบุหรี่ปั๊บแล้วคอยดูนะอะไรอะไรที่หนักกว่านั้นนะจะเริ่มมาเริ่มมาเริ่มมา ก็ขอให้ช่วยกันดูแลก่อนแล้วกันพี่น้องอย่าปล่อยให้ลูกอยู่กับเพื่อนๆเอาสิ่งต่างๆเหล่านี้ไปอ่านให้ลูกฟังไปเล่าให้ลูกฟัง วันนี้ได้ไปหลายประการเลยคนโกงที่ดินเป็นยังไง คนที่ถือศีลอดแล้วก็แอบไปละศีลอดเขาเรียกว่าโกหกอัลลอฮ์หลอกลวงอัลลอฮ์เป็นยังไง มีลูกแล้วไม่ยอมให้นมบุตรเป็นยังไงโกงทรัพย์สินเด็กกำพร้าเป็นยังไงตรงนี้แหละเป็นสิ่งที่นำไปเสนอให้แก่ลูกๆของเราได้รับทราบแล้วก็อินชาอัลลอฮ์ เราก็จะได้ ได้อะไรนะได้ลูกที่มันรู้สึกมีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามีความเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์มีความเกรงกลัวต่อโทษทันในหลุมฝังศพ นะครับก็คงจะฝากกับพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ ซึ่งก็จะได้นำเอาเรื่องราวของชีวิตหลังความตายเนี่ยมาบอกกับพี่น้องเรื่อยๆอีกนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับ วะบิลลาฮิตเตาฟีกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์